เคทุกคน
ไอออมเข้าดีวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงก็เข้าดิ โอ้โหมึงว่างหรืออะไรของมึง มึงเหงาไอ้เหงา
ก๊อกก๊อกก๊อก
ต่อยกับกูไหมฮาฟูต่อยกับกูไหมฮาฟู
เฮ้ย
ต่อยกับกูดีกว่า
เฮ้ย ไม่แต่ว่าผมเป็นโรคไตจริงๆครับคุณหมอไม่ไหวแล้ว
คุณหมอเป็นโรคไตเหรอคะ
ครับ
เอ่อ
ไตหาหัวจาง
ตามหาหัวใจ
เธอพร้อมจะเป็นแฟนฉันหรือยังเธอน่ารักจังอดใจไม่ไหว
เอ้ยอ๋อผมพร้อมแล้วครับคุณหมอจัดการผ่าตัดผมได้เลยครับ
หลับนะคะหลับนะคะ
ครับหลับแล้วครับผม
เดี๋ยวผมค่อย
ทีหลังก็อย่านอนดึกอีกนะคะ
แต่ว่าคือปกติผมไม่มีคนบังคับให้นอนเลยอะครับคุณหมอ
สนใจให้หมอไปดูแลถึงที่บ้านไหมคะ
เธอชอบฉันใช่ไหมฉันแค่อยากรู้แอบสบตากับฉันก็แปลว่ามี
โอ้โหสวัสดีผม BossLP อยากจะดูคลิปของผมไหม เนี่ยพอ
แฟนคลับ Official
Shall we talk about it? Call me a friend. Shall we talk about it?
เฮ้ยไอ้โต้มึงเข้าดิไอ้โต้มึงไม่เข้าหรอวะไอ้โต้มึงเข้าไปดิ
ออมยูทีวันนี้ผมจะมาอัพแนะนำตัว
เอ้ย อะไรวะ
นะครับผม
เฮ้ยมึงพูดดอย
เฮ้ย เฮ้ยเบาๆหน่อยห้องนั้นเบาๆหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบาๆหน่อย
อะไรมึงจะมองศัตรูทำไมก่อนดีกว่า
พลาดเองเอาใหม่แล้วธรรมดา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เงียบ
เฮ้ยใครเข้าเอา
เงียบ เฮ้ยอบ เฮ้ยเงียบๆหน่อยจะนอนพรุ่งนี้มีงาน
เออก็ไปนอนดีไป
โอเคไหม
โอเคโอเค
โอเคเงียบๆนะ
ครับผมครับผม
ไหนลองไหนลองเงียบสิ เออตอนอย่างงี้อาจจะคุยเบาๆหน่อยลองคุยเบาๆดิ เออเนี่ยลองคุยเบาๆเออเนี่ยเออมันไม่ดังแล้วโอเคทุกคน
ไอออมเข้าดีวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงก็เข้าดิ
ว้าวโอ้โห
มึงว่างหรืออะไรของมึง มึงเหงาไอ้ซ่าเหงา
ก๊อกก๊อกก๊อก
ต่อยกับกูไหมฮาฟูต่อยกับกูไหมฮาฟู
เฮ้ย
ต่อยกับกูดีกว่า
เฮ้ย ไม่เดี๋ยวไม่สบายไหม
เฮ้ยโทษเพื่อนโทษทีครับโอเคโอเค
เออเงียบๆกันหน่อยเสียงดังเหลือเกิน
โอเคโอเค
โอเคนะโอเคนะโอเคนะ
โอเคโอเค
ขอจริง
โอเค
โอเคครับเราได้นอนแล้วครับทุกคน นอนครับ
เฮ้ยก็บอกให้ตรงนี้
เฮ้ย มึงไม่นี่กัน
ไอ้มึงคอใคร
เหรอวะ
ฮะ
มึงไม่ทำอะไรบ้างเลย
มึงมามึงมาใส่เดียวกูมามึงมาใส่เดียวกูมามึงมา
เฮ้ยก็เงียบนี่หว่าทำไมวะอะไรวะ
เฮ้ยคือกูก็บอกทำไมมึงไม่ฟังกูวะเฮ้ยไอ้นี่คือมึงฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอคะ
ก็ได้
อะไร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 มึงอะไรมึงไอ้
เฮ้ยขอขอลองจริงเงียบ <laughs> โอเคโอเคทุกคนงั้นผมว่ามันก็ถ้าเราเข้าห้องไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะอันนี้อยู่งั้นเราไปนอนข้างล่างเว้ยเพราะว่าเสียงมันอยู่ชั้นเดียวกันโอเคครับเราไปนอนข้างล่างเลย
พวกมึงหากินกันดีกว่าเว้ยเพื่อนโอ้มามามา
โอ้ยหิวอ่ะหิวอ่ะหิวหิวหิวโอ้ยหิว
เอา
โอ้ยโอ้ยแหมมีอะไรกินบ้างเนี่ย
โอเคทุกคนเรางั้นเราต้องได้เวลาไปนอนแล้วครับได้เวลาไปนอนครับผม
ให้หน่อย
เอาละ
เฮ้ยพวกมึงลงมาดิทำไมพวกมึงไม่ลงมาวะไอ้สองตัวข้างบนน่ะเฮ้ยเฮ้ยมาเร็วมึงเข้าป้อมดิมึงไม่เข้าป้อมเหรอวะมึงลงมา
รอแป๊บนึงเดี๋ยวกูกำลังไป
เฮ้ยนอนไม่ปิดประตูวะ
คือทุกคนครับ มันเสียงดังยันเช้าเลยอ่ะ ตอนนี้มัน
พี่บอกพี่ข้าวหมดแล้วพี่มีอะไรให้กินบ้างเนี่ย
โอ้ยไม่สบายแล้วเนี่ยพวกมึงแบบว่า
หิวข้าวจัง
หิวอะไรอ่ะ ก็เมื่อคืนพวกมึงเอาไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
หิว
โอ้ย
หิว
หิวอะไรอ่ะก็เดี๋ยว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 แป๊บนึงโอ้ยปวดหัวอ๋อ
เฮ้ยพี่ไปไหนเอ้าเฮ้ยพี่
เอา
เฮ้ยพี่
เอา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 ตื่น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 ไปทำกับข้าวกินหน่อยตื่นไปทำกับข้าวไปทำกับข้าว
พี่
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวว่าตอนนี้ปวดหัวมากขอเงียบก่อน
นั้นพาพี่ไปโรงพยาบาลก่อน
แล้วก็ พาไปโรงพยาบาลก่อนได้ไหมคือตอนนี้ไม่ไหวแล้ว คือพวกมึงเสียงดังมาก
ปาปา
แล้วแล้วปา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 
ปาปาปา
เฮ้ยอ้าวไม่แบกกูไปหน่อยเหรอฮะ
เอ้ยมือตีนก็มีโอ้
โอ้ยก็ไม่ไหวแล้วเนี่ยพวกมึงเสียงดังกันมากเลยอ่ะ
อ่าไปไปครับผม
ต้องให้ผู้หญิงสามคนแบกอ่ะคิดดูแล้วกัน
ฮะฮะ
เฮ้ยเราพอจะมีรถอะไรไปส่งเขาได้ไหมขี้เกียจนั่งแบกอย่างนี้
เออมีรถไหมอ่ะ
เฮ้ยมีอยู่นะมีอยู่นะไม่ได้นะหลังบ้านจำได้ว่ามีอยู่คันนึงนี่พ่อเก็บไว้ให้
อ๋อ
ใช่ไหม
อ่าโอเคโอเคมามา
อันนี้เหรออันนี้เหรอ
มา มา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 
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยพี่บอสพี่ผมไม่มีขับไปขับขี่อ่ะ
เออผมก็ไม่มีเขาขี่
เอาแล้วกูต้องขับเองเหรอ
กูมีกูมี
ใช่พี่ใช่
อ๋อมีโตมีอยู่อ่ะ
พี่บอสมีพี่บอสมีพี่บอสมี
อ๋ออ๋อไม่มึงมึงอายุสิบสี่มึงมีได้ไงก่อน
บอสมี หมดแล้วมึงหมดแล้วมึงหมด
เออไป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 
หมด
อ๋อ
พี่ไปส่งหน่อยพี่ไปส่งหน่อย
อ๋อโอเคเดี๋ยวนะคือกูไม่สบายกูต้องไปส่ง
ใช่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 
โอ้
ขับรถไม่เป็นสักคน
โอ้ชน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 โอ้
เฮ้ยขับดีๆหน่อยดีเฮ้ย
พี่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 ชนชนชน
พี่เสาเสาเสา
รู้แล้วแต่ว่าแบบมันไม่สบายไง
เอ้ยปกติเขาขับเลนนี้กันจริงดิ
ฮะ
เฮ้ยกี่ต่อไปกี่ต่อ
ใครอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้วัวตัวจริง
โอ้ทุกคนคือเรามึนหมดแล้วครับ โอ้ย
มึนไม่มึนไม่รู้ตอนนี้คุยคนเดียวคุยคนเดียวได้ไงเนี่ย
ช คนเดียวอะไรล่ะกูมาด้วยไงคือตอนนี้ไม่ไหวแล้วเนี่ย
อ่าไปไปแล้วไปรีบไปโรงพยาบาลไงรีบไปโรงพยาบาล
จอด
จอดเลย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 เออจอดเลย
โอ้จอด
พี่เดี๋ยวผมจอดให้เดี๋ยวจอดให้เดี๋ยวจอดให้เออ
ไปลงมาเลย
อ่ะ
let's go let's go
โอเคโอเคโอเคงามงามไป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 
โอ้ เดี๋ยวไม่มีใครแบกโอเคดีมาก
ไป
เดี๋ยวเรียกเอ้ยพี่ปล่อยปล่อยปล่อยไว้เดี๋ยวเรียกเรียกพยาบาลเขาเรียกแบกก่อนพยาบาลเขาเรียกแบกให้หน่อยครับอยู่ข้างนอกครับ
ค่ะ
เออ
เอ้ย
สวัสดีครับ
เอาสรุปใครเป็นคนป่วยคะ
นู่นครับนู่นนู่นนู่นครับนู่นนู่น
โดนโดน
เอาแล้วทำไมมากันเยอะจังเนี่ยป่วยเป็นอะไรคะเนี่ยเข้าไปข้างในก่อนไหมคะ
เป็นโรคไตครับผม
เป็นโรคไตโอเคเข้ามากันค่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวรอเรียกก่อนนะคะนั่งก่อน
โอเคครับ
ดูว่าเป็นโรคข้างรัก
โหป่วยเยอะมากเลยนะคะเนี่ย
ไม่ใช่ครับไอ้พวกนี้มัน
อ๋อโอเค
ใช่ครับใช่ครับป่วยครับ
เอ้ยเอ้ย
เหมือนแบบ
เอ้ยเอ้ย
ให้ดูแลไหมคะ
เอ้ย no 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 no
เอาเอาเหรอไม่ใช่เหรอโอเคโอเค
โอ้ยเมื่อไหร่หมอจะเรียกเนี่ย
หมอครับหมอไม่สบายครับหมอ
ไปนั่งก่อนนะคะโอ้โหเหมือนจะติดเชื้อกันหลายคนเลยนะคะเนี่ย
อะไร
ผู้ป่วยหัวแดงมาเข้ามาได้แล้วค่ะ
โอโอเคครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเอ่อไม่ทราบว่าไปทำอะไรมาเหรอคะ
ผมผมเป็นโรคไตอะครับ
เป็นโรคไตเหรอคะ
ไม่ได้นอนเป็นโรคไต
ครับ
เอ่อเอ่อแน่ใจนะคะเอ่อลองเช็คก่อนไหมคะ
เออเช็คครับเช็คครับผม
โอเคค่ะ ยื่นมือเข้ามาเลยนะคะ อุ้ยไอสิคะ เดี๋ยวรอก่อน
ใส่ไหม
เอ๊ะไอ้เครื่องติ๊กติ๊กติ๊กอยู่ไหน
โอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้โหไอ้เครื่องนี้
เครื่องคุณคุณนะ
เครื่องคุณ
คุณนะ
คุณคุณนะ
เออคุณหมอครับเมื่อไหร่มันจะหยุด
เดี๋ยวนะคุณตายแล้วเหรอคะ
ผมว่าเครื่องเจ๊งครับผมว่าเครื่องเจ๊งครับ
คุณเจ๊ง
ลุกก่อนลุกก่อนเลย
ไม่แต่ว่าผมเป็นโรคไตจริงๆครับ คุณหมอไม่ไหวแล้ว
คุณหมอเป็นโรคไตเหรอคะ
ครับไตหาหัวจาง
ตามหาหัวใจ
เธอพร้อมจะเป็นแฟนฉันหรือยังเธอน่ารักจังอดใจไม่ไหว
ไอ้โต้กลับบ้านดีกว่าเพื่อนปะกูว่า
เพื่อน
ใจเย็นค่ะ เออ น่าจะให้ญาติคนไข้คือไปก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวขึ้นไปชั้นสองนะคะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับถ้าอยู่
ตรงแล้วน่าจะเป็น
เอ้ยเงียบปากเงียบปากเขากำลังบอกอาการคุณหมอขออีกทีครับ
ที่จากที่ตรวจดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นโรคหัวใจนะคะ เนื่องจากว่าคุณนอนพักไม่เพียงพอ งั้นไปผ่าตัดกันเลยค่ะ เดี๋ยวหมอจะเป็นคนผ่าตัดเองนะคะ
เออครับ แต่ว่าไอ้พวกนั้นมันไปไหนหมดแล้วครับกลับไปแล้วเหรอ
เออเขาน่าจะไปแล้วค่ะ
ตรงนี้ผมอ๋อเออ <laughs> มาทำอะไร
ห้องน้ำห้องน้ำ
โอเคโอเค
ห้องน้ำโอเคค่ะ
อ๋อเดี๋ยวกูไปผ่าตัดก่อนนะเจอกันนะ
ญาติคนไข้สามารถรอหน้าห้องได้นะคะ
เออคุณหมอครับชั้นนี้ครับ
อุ้ยอ้าวคุณมาตั้งแต่เมื่อไหร่
สวัสดีคุณหมอแนนเอ่อวันนี้มีเคสผ่าตัดใช่ไหมผมมาช่วยเฉยๆครับผม
อ๋อโอเคค่ะงั้นเข้ามาเลยนะคะเอ่อญาติคนไข้รออยู่หน้าห้องนะคะ มีที่นั่งให้อยู่
ครับผมเออเออโอเค
แหม
นอนได้เลยนะคะ
ครับนอนครับนอนครับผมนอนแล้ว
ไหนดูซิเป็นเป็นโรคอะไรไหมครับคุณหมอแนน
นี่ค่ะ
เออ
โอ้ชิดโอ้โหผมผมว่าเออผมก็ให้คุณหมอคุณครับผมผมให้คุณคุณหมอแนนจัดการดีกว่าครับผมเดี๋ยวผมคอยฉีดยาอะไรให้ครับ What the fuck มีดมีดผ่าตัดเหรอ
เออ
เอ้ยคุณอย่ามองสิคะนั่งดีๆค่ะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจัดการคนนี้ให้ครับผม
เอามาช่วยดีกว่านะคะมานี่ค่ะ
เออ
ครับผมมาครับผม
โอ้คุณหมอครับ
คนไข้นอนนะคะ
แล้วถ้าผมผ่าตัดแล้วผมจะหายดีไหมครับคุณหมอ
มันจะไม่หายดีผมไม่ฉีดยาชานี่แหละครับ
คุณหมอขอฉีดยาชาก่อนครับใจเย็นๆได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ขอฉีดยาฉีดครับผม
ไหนจื๊บอะ
โอเค
ครับผม
โอ้ตอนนี้รู้สึกตึงไปหมดเลยครับอ๋อ
ตึงเปี้ยตึงเปี้ยครับคุณหมอในจัดการต่อเลยครับ
พร้อมหรือยังคะ
อ๋อพร้อมแล้วครับ
ตอบไงดีอะ
เอ้ยอ๋อผมพร้อมแล้วครับคุณหมอจัดการผ่าตัดผมได้เลยครับ
เออคือคือพร้อมแล้วคือยังพูดได้คือจะไม่เจ็บเหรอคะ
ไม่เจ็บเลยเนี่ยแต่ว่าเป็นเราไม่ดมยาสลบด้วยเหรอ
เอ้ยลืมผมลืมครับอ๋อโอเคอ๋อเออ
หลับหลับ
หลับนะคะหลับนะคะ
ครับหลับแล้วครับผม
เดี๋ยวผมคอยช่วยนิดนึง
โอ้โอ้โอ้คุณหมอผมเจ็บอ่ะอ๋ออ๋อคุณหมอคุณหมอ
คนไข้คนไข้ไปไหนคะ
คนไข้หายเอ้า
คนไข้หายเอาเอาญาติคนไข้ก็หายค่ะคุณหมอ
คนไข้ก็หายเอ้า
อ๋อคุณหมอครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
หายดีแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะหายดีแล้วค่ะ ที่หลังก็อย่านอนดึกอีกนะคะ
แต่ว่าคือปกติผมไม่มีคนบังคับให้นอนเลยอะครับ คุณหมอ
สนใจให้หมอไปดูแลถึงที่บ้านไหมคะ
เธอชอบฉันใช่ไหม ฉันแค่อยากรู้ แอบสบตากับฉันก็แปลว่ามีใจ
ได้เลยครับผมมาเลยตอนนี้เลยครับผมมาเลยครับคุณหมอ
ค่าจ้างเอ่อเดือนละแสนนะคะ
โอ้กี่แสนก็ได้หมดเลยครับมาเลยครับคุณหมอผมพร้อมตลอดเลยครับ
แล้วคือห้องนั้นคือห้องกูเปลี่ยนเป็นห้องพี่แนนเหรอ
อ๋อกูปล่อยมึงทิ้งเลยน้องโอเคเจอกันนะบ๊ายบาย
สวัสดีพี่บอสอ้าวสวัสดีครับอ้าว
สวัสดีครับ
ที่เสร็จแล้วเหรอ
เออพวกมึงก็เดี๋ยวนะหมอมาดูแลกูที่บ้านแล้วไปแล้วบ๊ายบายนะพวกมึงไปเลย
อะไรไปไปไป
ไปไหนอะไร
มึงนี้อ้าวอ้าว
อะไรอะ
ไป
อะไรอะไรวายดันไม่ไป โอ้ยโคตรกากเลยโอ้ยโอเคครับทุกคนในที่สุดเราก็ได้หมอเอ้ยเราก็รักษาผ่านแล้วครับโอเคครับบ๊ายบายครับทุกคน
อีกคำคืออะไรวะไอ้เฮ้ยเราก็ได้หมอ
เข้าใจว่าพี่ไม่มีวันละถึงฉันคิดว่ามันก็เหงาหนูแค่ต้องการเธอ